สื่อเน็ตฟันธงไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับผู้นำเกาหลีเหนือใครจะมาดำรงตำแหน่งแทน เราคุ้นหน้าคุ้นตากับผู้นำเกาหลีเหนือในสื่อโทรทัศน์ที่ท่านค่อนข้างอ้วน มาก และ คนวงในเล่ากันว่าท่านนั้นสูบบุหรี่หนักมาก เนื่องจากว่าท่านไม่ปรากฏตัว ใน วันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวัน คล้ายวันเกิดของปู่ท่านคือปู่ของท่านนั้นเป็นผู้สถาปนาเกาหลีเหนือ ก็เลยมีการ คาดกันว่าสุขภาพของท่านต้องมีปัญหาแน่ๆเลยเลยไม่มาร่วมงานดังกล่าวเพราะเป็นงานของบรรพบุรุษของท่านเองท่าน และเป็นงานของชาติท่านในฐานะผู้นำของประเทศ ก็ต้องมาหาก ยกเว้นว่าสุขภาพไม่ดีจริงๆ จึงไม่ไม่สามารถมาได้ และผมอ่านข่าวนี้จากบูมเบิร์กบูมเบิร์กอ้างแหล่งข่าวจาก ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น เอ็น อ้างแหล่งข่าวกรองที่น่าเชื่อถือได้และ อ้างจากสื่อเกาหลีใต้ที่ชอบทำข่าวเกาหลีเหนืออยู่เป็นประจำ โดย ซี เอ็น บอกว่า อาการของผู้นำเกาหลีเหนือนั้นหนักแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าหนักขนาดไหน ซึ่ง สื่อโซเชียลนั้นก็ได้ฟันธงว่าถ้าหากว่าผู้นำเกาหลีเหนือ เป็นอะไรขึ้นมา อย่างกระทันหันผู้ที่จะมาแทน ก็จะเป็นน้องสาวของเขา ว่ากันว่าน้องสาวของเขานั้นมีความเฉลียวฉลาดเฉลียวมาก และช่วงก่อนหน้านี้ก็ได้รับการโปรโมทจาก พี่ชายของเขา เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้แต่เดิมนั้น เป็นรวมกันเป็นประเทศเดียวกัน ต่อมาได้โดนแบ่งเป็นสองประเทศ ซึ่งใช้การปกครองที่ต่างกัน เกาหลีใต้เป็นการปกครองแบบเสรีนิยมประชาธิปไตย ในช่วงแรกๆนั้นว่ากันว่าเกาหลีเหนือนั้นจะเดินกว่าเกาหลีใต้ด้วยซ้ำแต่เมื่อเวลาผ่านมาเกาหลีใต้นั้นจะเดินกว่าเกาหลีเหนือมาก ประชาชนอยู่ดีกินดีและมีความมั่งคั่ง มีสิทธิเสรีภาพมากกว่ามาก คือเป็นตัวอย่างที่ ให้เห็นว่าการปกครองระหว่างเสรีประชาธิปไตยกับ ระบบเผด็จการนั้นแม้ว่าจุดเริ่มต้นจะเหมือนกันแต่ในระยะยาวแล้วระบบเสรีประชาธิปไตยนั้นจะทำให้ประชาชน อยู่ดีกินดีและมีสิทธิเสรีภาพมากกว่ากันมาก ซึ่งมีข้อน่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าระบบเสรีประชาธิปไตยนั้นเวลาเปลี่ยนผ่านอำนาจจากผู้นำคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งนั้นการเปลี่ยนแปลงจะเรียบร้อย smooth แต่ถ้าเกิดเป็นการปกครองแบบเผด็จการแล้วเวลาเปลี่ยนแปลงผู้นำหลายครั้งที่ก่อให้เกิดการนองเลือดและปัญหาอย่างมากมายแม้กระทั่งประเทศจีนตอนช่วงที่ประธานเหมาเสียชีวิตลงและมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำนั้นก็เกิดปัญหาอยู่เป็นเวลาหลายปีกว่าจะสงบเรียบร้อยซึ่งถ้าเป็นการปกครองแบบใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วการเปลี่ยนอำนาจจากผู้นำคนหนึ่งไปผู้นำคนหนึ่งนั้นจะเรียบร้อยและสามารถดำเนินต่อไปได้คือดำเนินการบริหารต่อไปได้ทันทีไม่ค่อยมีปัญหาวุ่นวายขอบคุณมากครับผมธีระ จารุจิตพันธ์